สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และในวันนี้นะครับ เราจะมาอยู่กับเกม Devil May Cry 4 ซึ่งก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะลองเล่นมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ติดปัญหาหลายๆอย่างนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเงียบสักพักหนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านดู cutscene พร้อมกับซับไทยคุณภาพนะครับ เอาละ
Listen to my voice calling you out of darkness. Hear the devil's cry of sin. Always turn your back on him. With the wind you go, still I dream of your spirit leading you back home. I will give my gifts to you, grow your garden, watch it grow. The light in your eyes, an angel up high, gliding to ease the shadow side. Hearts will grow happy to bear, leaving behind the things in the end. Listen to my voice calling you out of darkness. Hear the devil's cry of sin. Always turn your back on him.
โอเค เข้าฉาก2
2,000 years ago, the Dark Knight, Sparda, turned against his demon brethren and took up his sword for the sake of mankind. Though, despite his brave efforts in our names,
นีโร ดูมันนั่ง
I fear some have
พระเอกในภาคนี้ไม่ใช่ ดันเต้นะครับ
forgotten the truth
แต่เป็นนีโร
of that great sacrifice.
แต่โอ้โห
If the events of that terrible time
ดูมันนั่งไม่เกรงใจ ชาวบ้านเขาเลย
were to reoccur,
ทำนองเดียวกับพวกเด็กเรียนนะ
the fusing of both the demonic and human realms, we, weak humans, would have no means by which to oppose our submission. And so I ask you to unite and pray that even if such a dark time of chaos were to revisit us, our gracious Savior would shelter us from the storm. Let us pray.
Nero, what's wrong?
I'm out of here.
But it's not over yet.
จากบรรยากาศนี้ผมเห็นได้ชัด
All this preaching's putting me to sleep.
เลยครับว่า การฟังเทศน์ฟังธรรมกับพวกเด็กวัยรุ่นนี้ส่วนมากแล้วเป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากันมานานครับ นีโรก็คงไม่ต่างกันหรอก อะไรวะ นั่นแล้วก็ตามคาดครับ ดันเต้ร่วงลงมา โดดลงมาจากข้างบนเลย โอ้โอ้ จัดไป1เม็ดกลางหัวเลย ชะอุ๋ย อ่าฮะ พระเอกซีรีส์ก่อนๆนั่นนี่คือดันเต้แหละครับโอ้โห เริ่มมาไม่พูดไม่จา ทั้งยิงทั้งฟันกันเลยทีเดียว แล้วเนี่ยโอ้โห โดนไปกลางหัว ไม่น่าจะรอดนะ โอ้โห เอาละ เอา ตามภาษาของนางเอกครับ พุ่งเข้าไปช่วยทั้งที่ตัวเองทำอะไรแทบไม่ได้เลย โอเคจัดไปเนโร dropkick เข้าให้ ยัดหน้าดันเต้เต็มๆเลย ปืนภาคนี้ลูกโม่ยิงออก2นัด กระบอกเบลเลอร์ ไอ้นั่นกระบอกเดียวแต่ยิง2นัดไอ้นั่น2กระบอก
Kyrie! Go with your brother and get out of here!
I will return with help! You stall him until then!
โอ้โหพูดง่ายนะเคโด จะให้หยุดดันเต้เอาไว้เนี่ยนะ
I won't hold my breath.
โอ เคถอดออก ลุยเลย สู้ไปกับอากาศแบบนี้ของจริงทำแทบไม่ได้เลยนั่นน่ะ พูดง่ายๆถ้าไม่ใช่2ตัวเนี้ยสู้กันแบบนี้ยากอ่ะ ยิงไปก็หลบได้อีก โอ้ เอาขายันทีหนึ่งรูปปั้นพังเลย โคตรจอมพลังอ่ะ
You got a jacked up notion of fair play, pal. And it's beginning to piss me off.
ดูเหมือนจะได้ละเวลาเริ่มแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นไปก่อนนะครับ ความเป็นจริงแล้ว Devil May Cry ภาค 4 นี่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับ แต่ก็นานหลายปีแล้วเหมือนกันฮะ เอาเป็นว่านี่เหมือนกับเป็นการกลับมาย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาคนี้ที่ผมซื้อมาเป็นภาค Special Edition ด้วยนะครับ เราสามารถเล่นเป็นทั้ง Vergil หรือว่า Trish แล้วก็ Lady ได้ด้วยนะครับ แต่ผมจะเน้นไปที่เนื้อเรื่องหลักๆจริงๆมากกว่าครับ ส่วนเล่นเป็น Vergil นี่ถ้ามีโอกาสผมอาจจะมาเล่นนะครับ แต่ว่าก็ต้องผ่านไว้ก่อนแล้วกัน หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงได้ไม่เล่นเกมนี้ตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ตอนเปิดช่องเลยนะครับ ก็หลายอย่างครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงนั้นคอมของผมยังไม่สามารถรับอะไรหลายๆอย่างได้ครับ คือคอมยังสเปคไม่สูงพอ จนกระทั่งว่าพอเริ่มมีเงินเก็บซื้อคอมเครื่องใหม่ได้ก็เพิ่งจะมาได้เล่นแหละครับ แต่ตอนนั้นก็ติดปัญหากับเกมหลายๆเกมครับ อย่างเช่นเกมของพวกค่าย Capcom นี่แหละครับที่ผมต้องระวังเพราะเนื่องจากว่าเป็นเกมของทางค่ายญี่ปุ่นและอีกอย่างคือกฎหมายลิขสิทธิ์ของ Capcom ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่มั่นใจครับเวลาจะมาเล่นเกมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าหากว่า Capcom เกิดมีอะไรเรื่องมาก หรือว่ามีปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็คงต้องหยุดเล่นเกมนี้ทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ภาวนาไว้นะครับว่าอย่าให้เกมนี้โดนลิขสิทธิ์ตลอดทั้งเกมนะครับ เอาละ งั้นเดี๋ยว เรามาลุยกันเลยดีกว่า ย้อนอดีตกันสักตั้งหนึ่ง งั้นก็ โอเค การเคลื่อนไหว แล้วก็การ attack ยิงเลย โอ้โห นี่มันลูกโม่ หรือว่าปืนกลหนักวะเนี่ย ยิงแบบไม่มีกระสุนหมดเลยอ่ะ ว่าไง จัม การกระโดด อันนี้เป็น tutorial การฝึก โอเค ฝีมือยังไม่ขึ้นสนิมเท่าไหร่ โอเค ยังไม่ขึ้นสนิม เอามาอีกครั้งหนึ่ง หลบ3ครั้ง ลบ เล็งเป้า อันนี้ผมเล่นกับคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ได้เล่นกับจอยหรืออะไรทั้งนั้นน่ะ โอเค เอามา ปุ๊บ side roll ยังหลบได้อยู่ ยังคล่องอยู่นิดนึง ปุ๊บ โอ้ เดี๋ยวไป เมื่อกี้มองไม่เห็นวิธีกระสุนเลย ปุ๊บ โอ้ย เวน มองไม่เห็น เอาโอเค เอ้ย เอ้ย วิธีกระสุนมองยากอยู่เหมือนกันนะ โอ้ นี่ไง เปลี่ยนกระสุนกันอย่างนี้เลย โอ้โห แถมไม่พลาดสักนัดด้วยนะ ที่โยนเข้าไปเนี่ย จริงๆแล้วปืนกระบอกนี้ใหญ่มากเลยนะ คนธรรมดายิงเข้าไปไม่กี่นัดก็ปวดแขนแล้วอะ
I guess this doesn't quite Cut it.
อ่ะ ใช้ดาบ มีคันเร่งมอไซค์ด้วย
What's the point of packing a sword like that if you aren't even gonna use it?
ถือดาบไปทำไมถ้าหากว่าไม่ได้ใช้อ่ะก็ได้ก็ได้ กวนตีนแน่ดันเต้บิดโชว์ด้วย มา ปุ๊บ นี่นี่นี่ โอ้ย นี่แน่โดนหน่อยนึง อ้าว แล้วไง โอ้ย ว่าเอ้ย โอเค ไฮโรเลอร์ นี่ไง นี่เนี่ย โอ้ ไม่เข้าแล้วทีนี้เอามา สนิมขึ้นหมดละ ไม่ได้เล่นกับคีย์บอร์ดนะไม่ได้เล่นกับจอยเนี่ยนี่แน่ โอ้ย มันแทง อ้าว โอเคสู้ไหม นีโรตอนนี้ใช้แค่แขนเดียวไงเสียเปรียบนิดนึง ความเป็นจริงก็เพราะว่าไอ้แขนข้างนั้นก็พิเศษอยู่นะนั่นไงสติกเกอร์พุ่งเข้าไป นั่น และนี่ก็คือหนึ่งในลูกเล่นของภาคนี้ฮะ
You got a trick up your sleeve.
กับนีโรโดยเฉพาะ
I thought my cat had your tongue.
ลูกเล่นใหม่เลย ในสมัยนั้นนะ
But if it's a trick you're looking for...
ไง
Looks like you too are.
โอ้โหดาบเล่นเบลเลอร์เอ้าว่างไป แล้วก็หลบได้ เหมือนนกบินผ่านยังไงก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ย
Hate to interrupt, but I want to wrap this show up before the cavalry arrives.
เอามา บัสเตอร์ ท่าไม้ตายของนีโร่นะนี่เนี่ย เข้ามาเข้ามา นี่โอเค ไอ้นี่ขัดจังหวะก่อน โอเคโดน เอาละสู้ต่อ จับดาบไว้ แล้วก็กว้าง อ้าวแล้วก็ยังชิวๆอยู่ มึงชิวมากจนหน้าเตะเลยดันเต้
So, you're looking to play, huh? Alright, I guess I got some time to kill.
โคตรชิว
Tough guy, huh? Well...
โอเค <laughs>
I think I'll have to take you down a couple notches.
Whatever you say, kid.
โอเคอ่ะแต่เวลามาลุยของแท้กันแล้ว boss fight แล้ว เดี๋ยว พอไม่มีสติแล้วทำงานยากเว้ย นี่ จับตัวได้ละ นี่แน่ เอาละสกัดไว้ แล้วก็นี่ เข้าไปใกล้ๆโดน โอเค อัดเข้าไป ตูม โคตรเร็วโอ้โหต่อยปุ๊บกระเด็นปุ๊บวิ่งตามมาสวนน่ะ อ้าวสาวเข้าไป อัดพื้นเลย เป็นรูเอ้า สาวกลับไปแล้วชกหน้ารัวๆเหมือนดันเต้ไม่เจ็บเลยนั่นน่ะ เฉยๆอ่ะ ร่างปีศาจคลายละ เอาไป ชึก ชึกโอ้โหนี่แหละครับเครื่องหมายการค้าของ Devil May Cry คือทุกภาค ดันเต้จะต้องโดนดาบแทงเข้าที่หน้าอกเสมอ ทุกครั้งเลย เท่าที่สังเกตนะ
Getting better.
เฮ้ย นีโรงงเลย ได้ไงวะ
I would even go as far as to say that I underestimated your
โดนดาบปักอกแบบนั้นยังมีชีวิตรอดอยู่ ไม่น่าแปลกใจนะ
abilities.
ดันเต้เป็นลูกครึ่งปีศาจไง โดนเลเบเลียน
You aren't human, are you?
ปักอกมาแล้วกี่รอบวะเนี่ย
We're the same. You and I. And them.
ปีศาจ
Though I suspect you carry something different from the others.
What are you talking about?
You will come to learn the meaning soon enough. But business beckons.
Hey!
Adios, kid.
โอเค เรียบร้อย ผ่านละ เวลาแรง S Stylist แรง B ได้แค่แรง A นะ เอาเหอะ โอเค เอาละงั้น ผมจะตัดเป็น mission ไปนะครับ เอาเป็นว่า mission ละ1 part ละกัน ง่ายๆดี จะได้อัพได้ง่ายๆด้วย จะได้ดูกันบ่อยๆหน่อย เอาละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ